คนส่วนใหญ่ตัดสินใจใช้งานหรือซื้อของจับจ่ายใช้สอย ด้วยอะไรกันครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่เราไม่ค่อยพูดกัน คือเรื่องของการออกแบบ ด้านอารมณ์ ไปฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 Minutes UX UI Podcast Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของ UX และ UI ง่ายๆเป็น 5 นาทีนะครับ แล้วก็พบกับผมเช่นเดิม กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ UPSKILL UX อย่างที่ผมกล่าวข้างต้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือฉมัง มือเก๋านะครับ หรือ Expert เลย Specialist Specialized เลยนะครับ เราไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นพื้นฐานมากๆเลย นะครับ ของการออกแบบก็แล้วกันนะครับ การสร้างประสบการณ์ที่ดีแก่ผู้ใช้ หรือการสร้างประสบการณ์ที่ดีก่อลูกค้าเนี่ย มันมีองค์ประกอบหลายๆ อย่างที่ผสมปนเปกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการคิดเราเข้าใจเนาะโอเค มันมี process ในการ develop มันขึ้นมานะฮะ แต่ basically สุดๆเลยครับ เวลาเราจะออกแบบ สินค้าหรือบริการให้คนรักมันให้คนใช้มันเนี่ย มันเลยเป็นเรื่องของการ ออกแบบที่ลงลึกไปเรื่องของ อารมณ์นะครับ เรื่องของความรู้สึก หรืออีกอันหนึ่งที่เขาจะเรียกกันนะครับ ก็คือ 3 level of design นะครับ3ระดับของการดีไซน์ หรือถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันเดียวกันนั่นแหละนะครับเราจะเรียกว่า emotion design นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า emotion design หรือว่า the three level of design เนี้ยมันมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่คุณดอนนอร์แมนนะครับ เขียนไว้หนังสือเล่มนี้เขียนไว้โคตรจะนาน แล้วก็เป็นอะไรที่เฮ้ยมันเป็น basically สุดเลยนะครับ ที่เอ้ยจริงว่ะเวลาเราไปอ่านมันนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Emotional Design นะครับ Why We Love or Hate Everyday Thing นะครับ ต้องบอกงี้นะครับว่าอย่างที่ผมกล่าวข้างต้น เวลาเราจะไปใช้งานสักอย่างหนึ่งเราจะโอ้ยรู้สึกประทับใจอะไรสักอย่างหนึ่งมีประสบการณ์ที่ดีสักอย่างหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อของสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันมี3เลเวลตรงนี้แหละนะครับ ที่เป็นเรื่องของ emotion design นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า emotion design นะครับ การผสมผสานนะครับ ระหว่างความเข้าใจกับอารมณ์เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อันที่1ครับ Visceral นะครับ เรายังไม่เคยคุ้นๆเลยเนาะ <laughs> visceral นะครับ จริงๆแล้วเลเวลแรกเลยครับเลเวลที่ 1 ของคนจะไปใช้งานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาคนเห็น first impression น่ะของอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมติว่าเป็นมือถือโทรศัพท์ก็ได้เนาะโทรศัพท์ที่ออกใหม่นะครับ เป็น Apple ก็ได้นะครับ เฮ้ย iPhone อะไรดี 15 นะครับในอนาคต เฮ้ย เห็นแล้วมันสวยดีว่ะ เห็นแล้วมันน่าจะใช้งานได้ เห็นแล้วเฮ้ย มันน่าจะดี ยิ่งเป็นคนที่เขาใช้Apple อยู่แล้วอะไรเงี้ย พอมาเห็นปุ๊บ เออ คนจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย เออ first impression มันดี อันนี้ก็คือเวลาเราตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นหรือตัดสินใจใช้งานซื้อหรือใดๆก็ตามด้วยสัญชาตญาณก่อน อันนี้คือเลเวลแรกเลยครับ เราไม่รู้เลยว่าข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้างใช้ง่ายใช้ยาก อันนี้เราไม่รู้ เราสัมผัสด้วยอารมณ์ ด้วยสัญชาตญาณแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมา เหมือนกันตัดภาพในมุมของการใช้งาน UX UI นะครับ สมมติผมยกตัวอย่างเว็บเว็บหนึ่งโอ้โห เว็บนี้มันดีมากเลยค่ะ ดูแบบสวยงามน่าจะใช้ง่ายนะ เนี่ยนี่คือเลเวลแรกนะครับของการตัดสินใจของการรับรู้รู้สึกด้วยอารมณ์นะครับ visceral หรือสัญชาตญาณ พอเราตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปอันที่2เนี่ย เราก็จะเกิดเรื่องของพฤติกรรมนะครับ แล้วเลเวลที่2นี่คือพฤติกรรมหรือ behavioral นะครับ เมื่อเราเห็นด้วยสัญชาตญาณนะครับ หลังจากสัญชาตญาณปุ๊บโอเค ฉันจะใช้งานมันละ ฉันจะซื้อมันละนะครับ หลังจากที่เราใช้งานมันนะครับ ไม่ว่าผลมันจะเป็นเรื่องของใช้งานได้ดีไม่ดีมีประสิทธิภาพอะไรเนี่ย มันจะเกิดพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้น สมมติว่าเราซื้อมือถือเครื่องนั้นมาแล้วล่ะ แต่เรารู้สึกว่าโอ้ยแม่งมันมีบากนะหน้าจอ เฮ้ยทำไมมันกดตรงนี้ก็ไม่ได้ มันจะใช้งานไม่ดีเลยเนี่ยครับ นี่ก็คือพฤติกรรม เราจะเห็นบ่อยๆเนาะ2เลเวลนี้สำคัญมากๆเลยนะครับบางแอปออกแบบสวยมากเลยดี แต่ไม่ได้ไปดูมุมมองเรื่องของการใช้งานกดปุ่มนี้ เฮ้ยทำไมไปตรงนี้จังเลย เฮ้ยไปตรงนี้ก็ไม่ได้ ปรากฏว่าโอเค คนเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดและลบทิ้ง ก็คือ โอเค สวยแต่รูปจูบไม่หอมถ้าภาษาไทยนะครับเนาะคือเวลามือใหม่นะครับ หรือว่ามือเก่าบางคนนะครับ ก็จะน่าจะคุ้นๆแหละ คือเราไปสนใจแต่ Visual Design เฮ้ยหน้าตามันต้องออกเป็นแบบนี้นะ design interface มันต้องเป็นแบบนี้นะเอ้ยมันต้องสวย มันต้องมี CI มันต้อง branding เอ้ย user น่าจะชอบแนวนี้นะ แต่เราไม่ได้แคร์ถึงเรื่องของพฤติกรรมหรือ interaction เท่าไหร่นะครับ when user บริบทตรงนี้ต้องการจะมาใช้ไอ้นี่ เฮ้ยโหกว่าผมจะเข้าไปกดไปไปไหนวะไปไหนมาไม่ได้เลย แทนที่ว่ามันจะตอบสนองความต้องการของเขา ซึ่งส่งผลไปถึงพฤติกรรมนะครับ และทำให้คนรักได้เนี่ย รัก product ของเราได้เนี่ย กลายเป็นว่า เอ้ย ฉันโหลดมาเพื่อฉันลบทิ้ง <laughs> ไปเลยนะครับ ซึ่งพฤติกรรมนี้มันรวมไปทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าเรื่องของการใช้งานนะครับ อันเนี้ยในมุมของ UX คุณต้องทำให้ดีนะครับ โฟกัสที่ interaction โฟกัสที่เรื่องของ การใช้งานมากขึ้นนะครับ ว่าโอเคใช้งานได้ง่ายหรือเปล่า มันตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า goal ของเขานะครับ อีกอย่างหนึ่งผมขอมองในมุมมองของ Dev ด้วยนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันหนีกันไม่ได้เลยนะครับ โอเค UX ทำ flow ของการใช้งานดีมากนะครับ แต่แอปพลิเคชันช้า แอปพลิเคชันโหลดข้อมูลไม่ได้ นะครับ หรือเรื่องของโอเค ข้อมูลที่แสดงสมมติยิ่งเป็นซื้อขายสินค้าออนไลน์คำนวณผิดพลาด อันนี้ผมเคยเจอเว็บหนึ่งนะครับ เป็นอีคอมเมิร์ซเจ้าใหญ่เลยนะครับ เป็นแบรนด์นะครับที่ เป็นห้างสรรพสินค้าก็แล้วกัน <laughs> นะครับ ที่ทำอีคอมเมิร์ซด้วย โอเค ผมสั่งซื้อสินค้าไปแล้ว กลายเป็นว่า ผมไม่ได้รับอะไรเลย <laughs> ระบบแจ้งผมว่า คุณได้รับสินค้าแล้ว แต่ ผมต้องโทรไปถาม call center อีกทีนะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ เนาะ เรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานเรื่องของข้อมูลมันถูกต้องไหมนะครับ สิ่งที่ผมเจอคือ อ๋อสินค้ามัน defect ระหว่างการจัดส่งสินค้า กลายเป็นว่าระบบ UI UX นะครับในหน้า e-commerce นั้นแสดงว่าผมได้รับสินค้าแล้ว นะแต่ผมไม่ได้รับสินค้าจริง นะครับ ข้อมูลก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเนาะ มันก็ครั้งเดียวแหละ ผมก็ไปใช้ครั้งเดียวไปเลยนะครับ อันนี้ โหนานเหมือนกันนะ ต้องบอกงี้นะครับว่า2ประเด็นนี้สำคัญมากนะครับ visceral ก็คือสัญชาตญาณ first impression การมองเห็นการรับรู้การตัดสินใจด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเองนะครับ กับ ที่เราเห็น product หรือว่า service สักอย่างหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ใช้สัญชาตญาณแล้วมันจะเกิดพฤติกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานไปสัมผัสมาแล้ว ไปใช้งานฟีเจอร์ฟังก์ชันใดๆก็ตามนะครับ มันก็จะเกิดพฤติกรรมด้านดีและบวก ด้านดีและลบนะครับเนาะสุดท้ายนะครับเลเวลที่3นะครับต้องบอกว่าที่อันที่3เนี้ยคือเรื่องของ reflective นะครับก็คือผลที่ได้ ผลที่ได้ตรงนี้มันคือสิ่งที่ได้จากสัญชาตญาณรับรู้แล้วนะ expectation เราน่าจะแอปตัวนี้น่าจะดี ไปใช้งานแล้วโอเคมันดีหรือไม่ดีนะครับ มันก็จะเกิดเรื่องของ reflex กลับมานะครับ ว่าคนเราเนี้ยพอผู้ใช้ไปใช้ลูกค้าไปใช้งานได้รับประสบการณ์ใดๆแล้ว มันก็จะ reflect ออกมาว่าโอเค you ประทับใจไหม you ไม่ประทับใจไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเลยถ้าเรา balance กันดีๆนะครับ อยากให้ balance กันดีๆ เพราะว่ามันส่งผลไปกระทบชิงกันหมดเลย คุณก็จะบอกว่าอ๋อโอเคแอปพลิเคชันไม่ต้องทำดีหรอก สมมตินะ เรื่องสายไอทีนะครับ โอเค มันแค่แบบinternal แต่ในมุมผมนะ มันกลับไป reflect ไปถึงเรื่องของ branding ด้วย สมมติว่าโห เราเป็นหน่วยงานหนึ่งใน internal นะครับ ในบริษัทใหญ่ internal เราทำแอปให้คน internal ใช้นะครับเฮ้ยโอ้ internal ก็ไม่ต้องสนใจหรอก ไม่ต้องแคร์มากหรอก คนอะไรเงี้ย มันจะมีศัพท์ประมาณนี้ออกมานะฮะ กลายเป็นว่าคนที่ไปใช้ใช้จริง โอ้โห ด่าชิบหายไววอดเลย <laughs> แล้วมันก็จะส่งผลลัพธ์ต่อเรื่องของทีมเราด้วย โอ้ทีมนี้มันไม่ได้แคร์หรอก มัน dev ได้ แต่มันไม่ได้โอ้อันนี้หรอกอะไรเงี้ยเนาะยิ่งเป็นภาพใหญ่นะครับ ยิ่งเป็นบริษัทที่ทำของแล้วมันไม่ดีเนี่ย อย่างผมเจอมาเว็บอีคอมเมิร์ซเนี่ย โอ้โห มันส่งผลต่อ branding เลย ผมไม่กลับไปใช้เลย และไม่ใช้เลยนะครับเนาะสำคัญเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกงี้นะครับว่าไอ้3เลเวลเนี้ยมันเชื่อมโยงกันกันละกันนะครับ ตามที่คุณดอนนอร์แมนนะครับกล่าวไว้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการออกแบบทางอารมณ์เนี้ยหรือ emotion design หรือจะเรียก Three level of design ก็ได้นะครับ มันคือเกิดขึ้นจากการรับรู้ความรู้สึกของคนดังนั้นนะครับ อันนี้เป็น principle ที่โห basically เลยนะครับ อันนี้ผมขอมาย่อยง่ายๆก็แล้วกันนะครับตะกี้ผมพูดถึงvisceral level นะครับ visceral level คือเรื่องของสัญชาตญาณและการรับรู้นะครับ เช่นเราไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งเนาะ เราใช้สัญชาตญาณละ ฉัน โอ้ มันสวยว่ะ ฉันต้องการมันนะ มันสวยเพราะมันสวยนะครับ จากนั้นพอไปใช้เรื่องของสัญชาตญาณหรือ visceral เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเกิด behavioral นะครับ level นะครับ เนาะ คือเขาไปใช้งานแล้ว เอ้ย มันดีมากเลยว่ะ มันตอบโจทย์นี้เรามากเลยอะเรากด 3 ปุ่ม โอเค มันแก้ไขปัญหาเราได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสองสิ่งนี้มันก็จะไปเกิดเรื่องของ reflective level นะครับ ฉันใช้งานมันได้ดีมากเลยโห ฉันประทับใจมากนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วพอ3 level เนี้ยมันเชื่อมต่อกันนะครับ หรือ intercept กันเนี่ย มันก็จะช่วยสร้างให้ user experience design ของเราอะดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือประสบการณ์ที่ผู้ใช้นะครับ ผมขอเรียกว่า experience ดีกว่า นะครับ ประสบการณ์เนี้ยที่เกิดขึ้นจากการใช้งานหรือได้รับสิ่งต่างๆเนี่ยครับมันดีขึ้น เนาะอันนี้ฝากไว้ให้ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับใครที่ติดตามนะครับในปี 2022 นี้นะครับเราจะมีคอร์สเรียนออนไลน์ต้องขออภัยทุกคนที่ติดตามนะครับ เพราะว่าด้วยการจัดสรรเวลาของผมมันไม่ค่อยดีในช่วง ท้ายปีที่ผ่านมานะครับ ก็เลยเลื่อนๆกันไปก่อนนะครับ หวังว่าสำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับเวิร์กช็อป bootcamp นะครับสามารถติดต่อเข้ามาในแฟนเพจ UpSkill UX ได้เลยนะครับ หวังว่าพื้นฐานของการออกแบบทางอารมณ์ หรือ Three Level of Design เนี้ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ